เวลานี้การเวลา ใกล้จะถึงวันพระราชสมภพของพระมหาบพิตรพระราชสมภาร อาตมาขอรัตนาบารมีพระองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์ทั้งหมด ความดีของเทวดาและพรหมและพระสยามเทวาธิราช ขอจงประสิทธิ์ประสาทความปลอดภัยให้เกิดแก่พระองค์ ขอให้มีความพระเกษมสำราญมีความประสงค์สิ่งใดโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นสมความปรารถนาความประสงค์ของพระองค์จงทุกประการ ขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ในการครั้งก่อน พระองค์ได้มีพระ ราชดำรัสตรัสสั่งเส้นทางไปสู่พระนิพพาน เท่าที่ทรงมีพระราชประสงค์และตรัสถามมานั้นถูกต้องทุกอย่าง แต่ถ้าว่าทางเข้าสู่พระนิพพานนั้น ถ้าจะว่ากันโดยในที่จะเข้าถึงจริงๆองค์สมเด็จพระมหา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงจัดแนวทางเข้าสู่พระนิพพานไว้ ถ้าพูดถึงจุดในจิตของกำลังใจ ก็มี10ประการด้วยกัน คือ1ทานการให้ 2ศีลการรักษาความเรียบร้อยทั้งกายวาจาและจิต 3เนกขัมมะ ที่มีอารมณ์สถิตอยู่ในด้านของพรหมจรรย์ 4สัจจะความจริง 5วิริยะความเพียร 6ปัญญาความรอบรู้ 7ขันติความอดทน 8เมตตา ความ ยอมรับในสิทธิซึ่งกันและกัน 5 9อธิษฐานการตั้งใจมั่น 10อุเบกขาความวางเฉย บุคคลทุกคนที่จะเข้าสู่พระนิพพานได้นั้น ต้องมีกฎ10ประการครบถ้วนประจำใจ <coughs> จะปฏิบัติ ในความดีในตอนใดตอนหนึ่งก็ตามที ถ้ามีอารมณ์10ประการนี้ครบถ้วนบริบูรณ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัส ว่าเข้าถึงพระนิพพานได้เหมือนกันหมด การที่พระมหาบพิตรพระราชสมภารทรงตรัส ถามมาในเรื่องการเข้าสู่พระนิพพานเป็นทางสามสาย อาตมาก็เห็นว่า ทรงตรัสถามมาแล้วมี ความเข้าใจถูกต้อง ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสไว้ แต่ถ้าจะกล่าวกันโดยใน จะเป็นวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตาม ถ้าหากว่าเข้าจุดบารมี10ประการนี้ถือว่าใช้ได้เหมือนกันหมด การที่องค์สมเด็จพระบรมสุคต ทรงตรัสหลัก10ประการไว้อย่างนั้น ก็ถือให้เป็นศูนย์กลางของจิตใจ ในการก่อนที่อาตมาได้ถวายพระพรมา ถ้าจะฟังวาจาที่พูด ก็ดูมันว่าจะเป็นคนไร้มารยาท ที่กล้าพูด และกล้าถวายพระพรมาในวาจาที่ไม่ค่อยจะสมควรนัก และก็รู้สึกว่าเป็นวาจาที่ห้วนและขาดไป ในมรรยาทของความดี อาการทั้งนี้อาตมาก็คงต้องขอประทานอภัย จากพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ทั้งนี้ก็เพราะว่าเวลานั้นอาตมากำลังป่วยมาก ขันธ์ห้าไม่ดี แต่ว่าอาการของขันธ์ห้าไม่ดีของอาตมานี้ถ้าบรรดาประชาชนทั้งหลายจะสังเกตอาการภายนอกทางกาย ก็รู้สึกว่าจะสังเกตได้ยาก ทั้งนี้อาตมาได้พยายามฝึกฝน ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ในด้านสังขารุเปกขาญาณ จนมีกำลังใจใช้ได้ตามสมควรไม่มากนัก แม้แต่การที่ได้ พบกับพระองค์ ที่พระมหาบพิตรพระราชสมภารมีพระมหากรุณาธิคุณ ไปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมในขณะนั้นอาตมาเองก็กำลังป่วยมาก แต่ก็ไปไหนด้วยความอดทนในการต่อต้าน จากการ ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยกำลังใจ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแต่ความจริงการป่วยมีมาก่อนการนั้นมาก คือนับแต่ขึ้นพ.ศ. 2519 จนกระทั่งวันที่ถวายพระพร แด่พระมหาบพิตรพระราชสมภารเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2519 อาการก็ยังไม่ดีขึ้น มาวันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2519 อาการก็ยังไม่ดีนัก แต่ได้ว่าถ้าสิ่งใดเป็นกิจ และเป็นประโยชน์กับประเทศชาติปวงชนชาวไทยหรือว่าพุทธศาสนา อาตมาก็พร้อมที่จะปฏิบัติ ทั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นการสนอง พระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ถ้าทางใดที่จะเป็นปัจจัยให้โลกมีความสุข และบุคคลจะสามารถจะเข้าถึงธรรมได้ ถึงแม้ว่าจะมีส่วนได้เพียงเล็กน้อยก็ตามที อาตมาก็ยอมพลีทุกอย่าง ที่เห็นแล้วว่าขันธ์ห้าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน การที่จะประคบประหงมขันธ์ห้าเกินไปก็จะไร้ประโยชน์ เพราะขันธ์ห้ามีแต่โทษไม่มีคุณ แต่ว่าทั้งนี้จะประณามขันธ์ห้าเสียเลยก็ทีเดียวไม่ได้การที่ขันธ์ห้าเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ขันธ์ห้าเป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด เป็นครูที่มีความสำคัญ ใช้บรรดาสาวกองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดามีการถอนตัวจากขันธ์ห้า หวังพระนิพพานเป็นที่ไป ในการนี้อาตมาก็ขอทบทวน กระแสพระราชดำรัสของพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ก็การที่เสด็จมาวัดท่าซุงสมัยนั้นเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2517 อาตมาได้ถวายพระพรแด่พระมหาบพิตรพระราชสมภารไว้ ว่าต่อไปประเทศไทยจะพ้นจากภัยพิบัติ แล้วก็จะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ โอกาสนี้การนั้นเริ่มเข้ามาถึงแล้ว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสภาพแบบฟ้าเพิ่งสางสาง อากาศยังขมุกขมัวจะมีความลางความเลือนอยู่บ้าง แต่ก็พอเห็นจุดหมายปลายทางรำไร นี่การพยากรณ์เขานั้นต้องถือว่าเป็นพยากรณ์ตามกระแสพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็กล่าวไปตามคำพยากรณ์ของพระอรหันต์สมัยกรุงศรีอยุธยา มิใช่เป็นความรู้ของอาตมาเอง กาลเวลาผ่านไปย่อมเห็นผล เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2519 อาตมาได้มีโอกาสเข้าไปที่กองบัญชาการทหารสูงสุด อาศัยที่พลเรือเอกสงัดชลออยู่ ได้ส่งนายทหารเอาเครื่องบินปีกหมุนมารับ แล้วก็วันที่ 22 ตุลาคม 2519 ก็มีโอกาสเข้าไปอีกวาระหนึ่ง คราวนี้ได้พบนายทหารส่วนใหญ่ และคณะรัฐมนตรีบางท่านมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำ ได้สนทนาปราศัยกันก็เห็นว่าทุกคนมีกำลังใจดี มีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย ก็เป็นที่น่าปลื้มใจ และมีกำลังใจขึ้น แต่ทั้งนี้คนทุกคนถ้ายังมีกิเลส องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เคยทรงตรัสว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่เจตนาปรารถนาให้ปวงชนชาวไทยและส่วนรวมมีความสุข แต่ว่าในการบางครั้งบางท่านก็จะมีการเผลออยู่บ้าง คำว่าเผลอย่อมมีได้แก่คนทุกคนที่ยังมีกิเลส แต่ว่าใครจะเผลอมากเผลอน้อยเท่านั้น แต่ถ้าในการนั้นเข้ามาถึงก็คงมีการแก้ไขไปในทางถูกต้อง และเมื่อแก้ไขดำเนินความไปในทางถูกต้องดีแล้วแต่นานๆไป รสต่างๆแห่งความนิยมก็จะค่อยจืดจางไปบ้างตามสมควร แล้วก็จะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันไปตามปกติ เป็นกฎธรรมดาของโลกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าโลกหาที่สุดไม่ได้ ปฏิปทาของโลกจะวางไปในมุมใดมุมหนึ่งก็ตามที อย่าคิดว่าการอย่างนี้เหมาะดีแล้วสมดีแล้วถูกต้องดีแล้วไม่ต้องแก้ไขต่อไป อย่างนี้ไม่ใช่วิสัยของโลก โลกต้องมีการแก้ไขดัดแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรทรงตัว ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโลกหาที่สุดไม่ได้ไม่เหมือนธรรมะ ฝ่ายธรรมมีที่สุดคือมีพระนิพพานเป็นที่ไป ตามกระแสพระราชดำรัสของพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ทรงตรัสถามอาการเรื่องของนิพพานมา3 ตอนในวาระแรก ในตอนต้นแห่งเดือนตุลาคม 2519 อาตมาก็ได้ว่าถวายพระพรมาแล้ว แต่ความจริงการถวายพระพรคราวนั้นคลุมเครืออยู่มาก ทั้งนี้ก็เพราะว่ากระแสพระราชดำรัสตรัสถามมาในคราวนั้น พระมหาบพิตรทรงตรัสถามจบพระไตรปิฎก อาตมาจึงได้หาทาง ถวายพระพรแบบรวบยอด นี่การถวายพระพรแบบรวบยอด จะให้ตรงตามความพระราชประสงค์จริงๆก็ย่อมเป็นไปได้ยาก เพราะว่าทางปณิพานนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงวางไว้ทุกจุด ถ้าอารมณ์จิตเข้าถึงใช้ได้ มาคราวนี้ ท่านหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิต ได้กลับมา แจ้งให้อาตมาทราบว่าพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ทรงตรัสว่าจาคะของพระองค์ก็สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้การที่มีกระแสพระดำรัสตรัสถามแบบนี้อาตมาเข้าใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะเป็นทานก็ดีศีลก็ดีเนกขัมมะก็ดีในบารมี10ประการ ถ้ายึดมั่นเสียจริงๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ย่อมเข้าถึงพระนิพพานได้สม่ำเสมอกัน ทั้งนี้เพราะการให้ทานและจาคะ คำว่าจาคะ แปลว่าการให้ที่ตัดอะไรเสียเลย ทาน เป็นการให้ที่มีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ในอารมณ์ใจของทานกับราคะก็จาคะความจริงถ้ามองใกล้ๆก็เหมือนกับตัวเดียวกัน ทานก็ให้จาคะให้เหมือนกันให้ตัด ทานให้เพื่อการเกื้อกูล นี่กำลังใจที่ให้ในฐานะที่เป็นจาคะ ก็ตัดเฉพาะ ให้ไม่หวังผลตอบแทน การให้ประเภทนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเป็นการทำลายโลภะความโลภที่มีอยู่ในจิต และองค์สมเด็จพระธรรมสามิก็เคยเทศกับพระอนาถบิณฑิกาเศรษฐีหลายวาระ ตามที่ค้นคว้าเห็น จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเทศกับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีส่วนใหญ่เป็นเรื่องของทาน มักจะไม่เคยปรารภเรื่องอื่นกับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี แต่ถ้าว่ากระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระมหามุนี จะเทศเรื่องอะไรก็ตามในขั้นสุดท้าย พระองค์มักจะลงด้วยอริยสัจสี่ นั่นชื่อว่าเป็นความฉลาด ขององค์สมเด็จพระมหามุนีที่เป็นสัพพัญญู เมื่อในการนี้พระมหาบพิตรพระราชสมภาร ทรงยืนยันมาว่าจาคะก็เข้าถึงพระนิพพานได้อาตมาก็ขอยอมรับ ว่าเรื่องนี้เป็นความจริง ซึ่งจะพิจารณาเห็นได้ว่าคำว่าทานการให้ และจาคะก็การให้เหมือนกัน แต่จาคะให้เพื่อการตัดอะไรเสียเลยไม่มีการเกื้อกูล ไม่ได้หวังผลจะตอบสนองมาในรูปไหนก็ช่าง ถือว่าเป็นการให้ตัดกำลังใจเพื่อทำลายโลภะความโลภในจิต เมื่อทำลายโลภะความโลภได้ก็ทำลายโทสะความโกรธได้ เหตุที่จะทำลายโลภะความโลภกับโทสะความโกรธได้เราก็ต้องทำลายโมหะได้เสียก่อน นี่คนที่ให้ทานก็ดีด้วยคนที่ใช้คำว่าให้โดยจาคะ คือตัดอะไรก็ตาม ก็เป็นคนที่มีความฉลาดแล้วโมหะอาตมาขอกล่าวว่าเป็นความโง่ จะไม่แปลว่าความหลงอย่างคนที่เขาพูดกัน แต่คนถ้าไม่โง่มันจะหลงได้ยังไง คนที่หลงก็เพราะว่าเป็นคนโง่ ตอนนี้การให้ทานครั้งหนึ่งเรียกว่าจาคะก็ตาม ขอถวายพระพรใช้ศัพท์ว่าทาน ซึ่งเป็นของง่าย บุคคลที่จะมีกำลังใจให้ทานแต่วันหนึ่งวาระ ทุกครั้ง ก็จะเห็นว่าบุคคลนั้นต้องใช้บารมีทั้ง10ประการครบถ้วน จึงจะให้ได้ ถ้าบารมี10ประการมีกำลังไม่ครบถ้วนการให้ทานก็จะเป็นการให้ทานแบบประเภทเกื้อกูลหวังผลตอบแทน ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าจาคะ เรียกกล่าวว่ากำลังใจของท่านผู้นั้นที่เรียกกันว่าบารมียังอ่อนอยู่ ยังหวังมีการยืดหยุ่นคือต้องการให้แล้วก็ต้องการคืน หวังผลตอบแทน แต่การให้โดยอาศัยจาคะเป็นพื้นฐาน อันนี้อาตมาเข้าใจว่า องค์สมเด็จพระวิชิตมารต้องตรัสว่า ต้องอาศัยกฎ10ประการครบถ้วน คือบารมี10นี่เป็นความเข้าใจของอาตมาเอง ถ้าเป็นการผิดพลาดประการใดอาตมาขอรับผิดแต่ผู้เดียว ได้โปรดอย่าทรงเห็นว่าเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อาตมากล้าถวายพระพรแบบนี้ก็เพราะมีความเข้าใจแล้ว ว่าพระมหาบพิตรมีความเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นอย่างดี ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า คำถาม ที่ทรงตรัสมาก็ดี ความข้องใจที่ทรง แสดงออกมาทางท่านหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีก็ดี ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องชี้ให้เห็น ว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรได้เป็นอย่างเลิศ เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ทั้งนี้ต้องขอจำกัดว่าตามปัญญาของอาตมาที่มองเห็น เช่นการให้ทานครั้งหนึ่ง การให้ทานแต่ละคราว ทานเป็นบารมีข้อที่หนึ่ง การให้ แต่คนที่จะพึงให้ทานได้นั้นต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมหลายประการจึงจะให้ได้การให้ทานต้องมีเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุน ถ้าขาดเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนเสร็จแล้วการให้ทานย่อมให้ไม่ได้ เพราะคนที่เกลียดอยู่ไม่มีใครให้ คนที่เป็นศัตรูไม่มีคนปรารถนาจะพึงให้ แต่กำลังใจยังคิดว่าบุคคลนี้เป็นคนที่ไม่ควรที่เราจะคบหาสมาคมเพราะเกลียดในจริยาอย่างใดอย่างหนึ่งของเขา แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าบุคคลนี้เป็นศัตรูของเรา ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีกับบุคคลผู้ให้บุคคลนั้นเขาจะให้ไม่ได้ ฉะนั้นคนที่จะมารับทานจะเป็นศัตรูหรือจะเป็นมิตรก็ตาม ผู้ให้จะต้องมีอารมณ์เริ่มต้นคือเมตตาความรัก มีความปรารถนาดีแก่บุคคลผู้แก่ผู้รับจึงจะให้ได้ อย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีพระมหากรุณาธิคุณ เมตตาในพระเทวทัต ทั้งที่พระเทวทัตก็มีประกาศตนเป็นศัตรูกับพระองค์ ทรง พยายามหาทางกลั่นแกล้งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการ แต่อาศัยที่องค์สมเด็จพระมหิพิชิตมารมีพระมหากรุณาธิคุณมีเมตตาความรักมีกรุณาความสงสารในพระเทวทัต เห็นว่ามีความประพฤติผ่านมาในอเนกชาติ องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถมีความประสงค์จะเปลื้องแบ่งเบาความทุกข์ให้น้อยลงไป มิฉะนั้นพระเทวทัตก็จะจมปรังอยู่ในเวจีมหานรกสิ้นกาลนาน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารได้ให้พระเทวทัตบวช แล้วก็สอนให้ได้ฌานโลกีทรงอภิญญาสมาบัติ เป็นปัจจัยให้พระเทวทัตไม่ต้องลงต้องทุกขเวทนาในเวจีมหานรกสิ้นตลอดหนึ่งกัป ใช้เวลาไม่นานไม่กี่พันปีนัก เมื่อพระพุทธศาสนานี้พ้นไป ช่วงระหว่างที่พระศรีอานยังไม่ตรัสเวลานั้นพระเทวทัตก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะอาศัยความดีที่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำสั่งสอนและเมตตา ไม่ถือโทษโกรธเคืองพระเทวทัต อันนี้พระมหาบพิตรจะทรงเห็นว่า คนที่จะพึงให้ทานได้อันดับแรกต้องมีเมตตาก่อนเป็นบารมีที่สอง เพราะถือทานเป็นบารมีที่หนึ่ง นี่คนถ้าขณะให้มีเมตตา เมตตานี่เป็นปัจจัยให้เกิดศีล คนที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้เพราะอาศัยมีเมตตาเป็นปุเรจาริก คำว่าปุเรจาริก ก็หมายถึงว่า มีเมตตาเป็นเบื้องหน้า การถวายพระพรในคราวนี้ต้องกำลัง MI บางครั้งพูดไม่ชัด ก็ขอได้โปรดทราบว่ากำลังป่วยอยู่เหมือนกัน ไข้หวัดกำลังเข้าจัดการกับขันธ์ห้า แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องของพระศาสนาอาตมาไม่ท้อใจ ใน 2-3 วัน คือวันที่31ตุลาคมกับวันที่1ก็จะเข้าเยี่ยมทหารที่จังหวัดน่านในฐานต่างๆกับ เชียงราย หมอเตือนบอกว่า เวลานี้ไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกมีอยู่ที่นั่น อาตมาก็ไม่หนักใจ จะเป็นยังไงก็ช่าง ขันธ์ห้าอย่าพังเป็นเรื่องของขันธ์ห้า แต่หากการให้กำลังใจเห็นว่าบุคคล ผู้อยู่ที่ชายแดนเขาเป็นคนที่มีคุณ ถ้าทหารซึ่งเป็นรั้วอ่อนแอชาติสลายตัวพระศาสนาอยู่ไม่ได้ อาตมาก็จะไป ถ้าบังเอิญมันจะตายสนามรบก็ตามใจ ทหารจะได้ทราบว่าการป่วยไข้ไม่สบายการตายไม่ได้มีแก่ประชาชนอย่างเดียว แม้แต่พระก็ป่วยพระก็ยังตายเขาจะได้มีความไม่ประมาท เป็นอนุว่า อาตมาขอถวายพระพรต่อไป ที่ว่ากล่าวตัดในความก็เพราะว่า ไอมันซ้อนเข้ามา เรื่องความกระแหลมก็ซ้อนเข้ามา ถ้าจะฟังกันจริงๆพิจารณากันแล้วเห็นว่าเป็นจริยาไม่ที่ไม่สมควร ที่จะถวายพระพรเรื่องราวต่างๆแล้วมีการกระแหลมแอมไอ เพราะทั้งนี้เพราะว่าขันธ์ห้าบังคับไม่ได้ อาตมาก็เต็มใจที่จะพึงปฏิบัติในด้านธรรมะต่อไป นี่เป็นนั้นว่าในเมื่อคนมีเมตตาแล้วศีลก็ต้องเกิด เพราะศีลทุกข้อจะมีได้เพราะอาศัยเมตตาเป็นปุเรจาริก เป็นเบื้องหน้า เป็นอันว่าในขณะที่ให้ทานนั้น คนนั้นก็เป็นคนมีศีลด้วย เพราะว่าศีล เป็นปัจจัยให้มีอารมณ์ใจเยือกเย็นสร้างความเป็นมิตร คนที่ทำลายศีลและศีลไม่มีมีอารมณ์อย่างเดียวคือความเหี้ยมโหดสร้างศัตรู จะเห็นว่าศีลข้อทั้งห้าข้อ ต้องอาศัยเมตตาเป็นสำคัญนำหน้า คนเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ทำร้ายก็อาศัยความรัก รักแล้วทำร้ายไม่ได้ รักแล้วขโมยของเขาไม่ได้ มารักเสร็จแล้วทำลายจิตใจไม่ได้คือแย่งคู่รักเขาไม่ได้ มารักแล้วโกหกโม้เท็จไม่ได้รักแล้วก็ไม่สามารถจะทำตัวให้เละเทะ เลอะเทอะไร้สติสัมปชัญญะคือการดื่มสุราและเมรัย นี่พระมหาบพิตรจะเห็นว่าการให้ทาน <coughs> ก็ต้องมีศีลเข้าควบคุม ถ้าไม่มีศีลเข้าควบคุมให้ทานไม่ได้เพราะขาดเมตตา นี่มามองกันต่อไป ว่าขณะที่มีเมตตาจิตคิดจะสงเคราะห์ ตัดอารมณ์ความทุกข์ของบุคคลผู้รับทาน เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสุขของเขาก็มีความเป็นอยู่เป็นสุข โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้น ผลตอบแทนนั้น